ผลาญ บทที่ 113 ไม่กี่วันต่อมา ข่าวคุณชายใหญ่ของตระกูลเซี่ยถูกน้องชายตัวเองสวมเขา ก็แพร่สะพัดไปถึงวังหลวง เหล่าขุนนางผู้คุมกฎรีบรายงานเบื้องบน จนกลายเป็นเรื่องใหญ่โต เกรงว่าขณะนี้ตระกูลเซี่ยคงจะวุ่นวายยิ่งกว่าเดิมเป็นแน่ ก่อนหน้านี้จวนขุนนางเซี่ยก็มีเหตุการณ์เรื่องเซี่ยเหยียนคบชู้ ต่อมาคุณชายรองตระกูลเซี่ยกลับก่อเรื่องเช่นเดียวกันขึ้นมาอีก ยิ่งตอกย้ำให้ผู้คนเข้าใจว่าแท้จริงแล้วเป็นเรื่องของเลือดชั่วนั่นเอง มิน่าเล่าเซี่ยเหยียนถึงได้ทำตัวเลวทรามเช่นนั้น เป็นเพราะรากเหง้าไม่ดี แล้วลูกหลานที่คลานตามกันมาจะดีได้อย่างไร แต่ละวันเซี่ยเทียนอี้เอาแต่ดื่มเหล้าจนเมามายไร้สติ ท่าทางสุขุมเยือกเย็นที่เคยมีไม่หลงเหลือให้เห็น ส่วนอีหย่านิสัยใจคอก็เปลี่ยนไป ตอนนี้นางไม่จำเป็นต้องเสแสร้งนอบน้อม มีมารยาทอีกแล้ว นางกลายเป็นแม่เสือร้ายผู้เกรี้ยวกราด แต่ละวันที่อยู่กับเซี่ยเทียนไฉ หากไม่ด่าทอก็ลงไม้ลงมือกัน คนอื่นในตระกูลเซี่ยล้วนยุ่งอยู่กับอาการบาดเจ็บของเซี่ยเจียวเจียว หาได้มีใครใยดีความเป็นตายของเซินโหรวไม่ หลังจากเซี่ยเจียวเจียวถูกน้ำร้อนไหลอาบไปทั่วร่าง หมอที่มาดูอาการบอกว่าได้ทำสุดความสามารถแล้ว แต่ใบหน้าของนางย่อมมีรอยแผลเป็นอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยง ผิวกายที่พุพองจากความร้อน มิต้องพูดถึงเรื่องการเข้าวังเพื่อคัดเลือกสาวงาม แค่หาสามีธรรมดาสักคนก็เกรงว่าจะยากเย็นเสียแล้ว ซ้ำร้ายตอนนี้เซี่ยเจียวเจียวกลายเป็นบุตรีที่เกิดกับชายชู้ บุรุษในเมืองหลวงคงไม่มีใครกล้าแต่งงานกับนางเป็นแน่ เล่าจูนำเรื่องราวทั้งหมดรายงานผู้เป็นนายเจียงหร่วนได้ฟังก็กล่าวด้วยน้ำเสียงสาสมใจไม่น้อย คราวนี้ตระกูลเซี่ยได้รับผลกรรม ขอให้ตระกูลของพวกมันจงพินาศย่อยยับ เหลียนเซี่ยวแย้มยิ้ม มีคำพูดหนึ่งกล่าวไว้ว่า สวรรค์มีตา ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ตระกูลเซี่ยสร้างเรื่องน่าอับอายไว้ ย่อมต้องมีสักวันที่ถูกผู้อื่นล่วงรู้ความลับเข้าจนได้ สภาพอากาศด้านนอกมืดครึ้ม ไปจื่อใช้กรรไกรตัดปลายไส้ตะเกียงให้สั้นลง แล้วดึงขึ้นมาใหม่ แสงไฟจึงสว่างขึ้นอีกครั้ง โล่จูสวมชุดคลุมกันลมให้กับเจียงหร่วน แล้วกล่าวว่า คุณหนู ยามค่ำคืนอากาศเย็น ต้องระวังเป็นหวัดนะเจ้าคะ เวลานี้ล่วงเข้าสู่ต้นฤดูสารท ยามดึกจึงมักจะมีลมเย็นพัดผ่านเป็นระยะ เจียงหร่วนปิดหน้าหนังสือลง สายตาของนางมองไปยังนกหวีด ที่วางอยู่บนโต๊ะอย่างมิได้ตั้งใจ นางยื่นมือออกไปแตะของสิ่งนั้น แล้วยกขึ้นเพ่งมองโดยละเอียด นี่คือนกหวีดที่เซียวเสามอบให้นางตอนที่อยู่ในเรือนจำ ยามนั้นรีบร้อนจึงมิได้มองให้ถนัดตา ตอนนี้พอหยิบขึ้นมาดู จึงเห็นว่ามีจุดที่แปลกประหลาดอยู่หลายส่วน นกหวีดอันนี้ดูไม่ออกว่าแกะขึ้นจากสิ่งใด จึงได้มีกลิ่นหอมจางๆรวยรินออกมา ลวดลายที่ตัวนกหวีดเป็นรูปสิงห์เหยียบนกเพิงสีทอง ดูน่าเกรงขามยิ่ง เจียงหร่วนวางนกหวีดลง แล้วเดินไปที่เตียง พลันเหลือบเห็นเทียนจูที่จู่ๆก็เข้ามาอยู่ในห้อง สีหน้าท่าทางของอีกฝ่ายดูผิดปกติ เจียงหร่วนประหลาดใจนัก แสงเทียนในห้องของหญิงสาวสั่นไหวไปมาเล็กน้อย ภายใต้แสงริบหรี่นั้นพลันปรากฏเงาร่างหนึ่งทอดยาว คนผู้นั้นเดินตรงมาหา ใบหน้าและแววตามุ่งมั่นนั้นดูสว่างสดใส หากมิใช่เซียวเสาแล้วจะเป็นใครไปได้ เทียนจูเอ่ยเสียงแผ่วเบา นายท่าน สีหน้าท่าทางของนางดูสงบนิ่งมากกว่ายามทำงานกับเจียงหร่วนนัก เจียงหร่วนได้กลิ่นคาวโลหิตลอยมา จึงหันไปมองใบหน้าของชายหนุ่มทันใด จึงสังเกตเห็นว่าอีกฝ่ายมีสีหน้าซีดเผือดกว่าเดิมอยู่หลายส่วน แม้กระทั่งริมฝีปากยังซีดขาว ท่าน บาดเจ็บนี่ เจียงหร่วนตกใจยิ่งนัก เล็กน้อยเท่านั้น เซียวเสาเม้มริมฝีปาก เขาถือวิสาสะเดินมาที่เตียงของนาง แล้วก็ทิ้งตัวลงบนฟูกนอน เทียนจูรีบร้อนเดินมาหา คุณหนูเจ้าคะ นายท่าน เจียงหร่วนจ้องมองบุรุษที่นอนเหยียดยาวหลับตานิ่งอยู่บนเตียงของนางครู่หนึ่ง สุดท้ายก็เอ่ยขึ้นว่า ปิดหน้าต่างประตูให้หมด อย่าให้ใครรู้เรื่องนี้ แล้วบอกเหลียนเซี่ยวกับไปจือไปต้มน้ำร้อนมา ส่วนโล่จูให้เฝ้าประตูเอาไว้ เทียนจู เจ้ารู้วิชาแพทย์ใช่หรือไม่ เทียนจูส่ายหน้า ข้าน้อยทราบเพียงเรื่องยาพิษเท่านั้น เจียงหลวนได้ยินก็ให้ปวดเสียนเวียนเกล้ายิ่งนัก แล้วที่ผ่านมาเวลาพวกเจ้าบาดเจ็บทำอย่างไรกัน อดทน เทียนจูกล่าว อดทนจนกลับมาถึงฐาน จากนั้นจึงค่อยตามหมอมารักษาเจ้าค่ะ มือสังหารย่อมไม่แสดงอาการบาดเจ็บให้เห็นโดยง่าย เจียงหรวนปิดเปลือกตาลงครุ่นคิด แล้วกล่าวว่า จัดการให้ท่านอ๋องนอนดีๆ ถอดรองเท้าและคลายเสื้อผ้าออก ให้เขาหายใจได้สะดวกขึ้น เทียนจูอึ้งงัน คุณหนูให้บุรุษผู้หนึ่งนอนบนเตียงของนางได้ เท่ากับยอมรับว่า นี่ทั้งสองตกลงคบหากันแล้วหรือ ยังไม่เร่งลงมืออีก เจียงหลวนเร่งเร้า เทียนจูหยุดคาดเดาต่อไป รีบจัดการตามคำสั่งทันที เทียนจูตรวจสอบดูรอบนึง เห็นว่าเซียวเสาได้รับบาดเจ็บจริง อีกทั้งเป็นบาดแผลที่มีพิษเสียด้วย ยังดีที่ท่านอ๋องรู้วิชาแพทย์อยู่บ้าง จึงได้กินยาแก้พิษมาก่อนแล้ว อาการยามนี้จึงไม่มีอันตรายถึงชีวิต ด้วยนิสัยของผู้ฝึกยุทธเช่นเทียนจู มิใคร่เสียเวลาไปกับการรักษาบาดแผล ผลที่ได้จึงค่อนข้างยุ่งเหยิง ด้วยทำแบบขอไปที แม้ว่าจะสะดวกรวดเร็ว ทว่าหากนานไปบาดแผลอาจจะระคายเคืองจนอักเสบ หรือถึงขั้นกัดหนองได้ เจียงหลวนทนมองไม่ไหว จึงเข้าไปจัดการด้วยตัวเอง นางให้เทียนจูประคองเซียวเสาเอาไว้ ส่วนตนเองก็นั่งลงข้างเตียง อาภรณ์สีดำของเซียวเสาทำให้มองไม่เห็นรอยเลือด ภายใต้แสงตะเกียงที่ส่องสว่าง นางเห็นเพียงรอยชื้นเปียกชุ่มบนเสื้อของเขาเท่านั้น แยกไม่ออกว่านั่นคือรอยเลือดหรือหยาดเหงื่อกันแน่ เจียงหลวนแตะปลายนิ้วลงบนเสื้อสีดำ พอยกขึ้นมาดูก็เห็นเป็นรอยโลหิตสีแดง เหลียนเชี่ยวที่เพิ่งนำน้ำร้อนเข้ามา เห็นดังนั้นก็สูดลมหายใจเฮือกใหญ่ รู้สึกตระหนักนัก คุณหนู ท่านอ๋องเซียว บาดเจ็บสาหัสถึงเพียงนี้เชียวหรือเจ้าคะ เจียงหลวนมองใบหน้าของชายหนุ่ม แม้จะบาดเจ็บ ทว่าสีหน้ายังคงสงบเยือกเย็น เหมือนยามปกติ ราวกับว่าอาการบาดเจ็บ หาใช่สิ่งสำคัญสำหรับเขาไม่ ชายหนุ่มนอนหลับตา ขนตางอนยาวทั้งบนล่าง สนิทแนบภายใต้แสงตะเกียง ใบหน้าของเขาดูซีดเผือด ริมฝีปากแห้งเม้มแน่น เห็นได้ชัดว่ากำลังอดทน และต่อสู้กับความเจ็บปวดอย่างไม่ยอมแพ้ เจียงหลวนรับผ้าสะอาดจากไปจื่อ จากนั้นก็นำไปแช่ในอ่างน้ำร้อน ก่อนจะเอื้อมมือไปหยิบกรรไกรที่ลนไฟฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้ว มือหนึ่งของนางจับคอเสื้อเซียวเสาเอาไว้แน่น ส่วนมืออีกข้างก็ถือกรรไกรค่อยๆตัดไปตามรอยเลือดที่ปรากฏอยู่อย่างระมัดระวัง แม้ว่าท่าทีของหญิงสาวจะดูสงบนิ่ง แต่ตามจริงแล้วนางแทบจะกั้นหายใจ เจียงหลวนรวบรวมสมาธิจดจ่อกับสิ่งที่ทำ เทียนจูเห็นท่าทางของเจียงหลวนก็อดที่จะอมยิ้มออกมามิได้ กว่าจะตัดเสื้อผ้าของเขาออกได้ไม่ใช่เรื่องง่าย เจียงหลวนดึงเสื้อของเซียวเสาให้เปิดกว้าง ทำให้เห็นแผ่นอกตึงแน่นแข็งแรงเต็มไปด้วยมัดกล้าม ไปจือกับเหลียนเชี่ยวเห็นดังนั้น สีหน้าก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นแดงก่ำ ถึงอย่างไรเจียงหรวนก็เป็นคุณหนูที่ยังมิได้ออกเรือน ต้องมาดูร่างกายของบุรุษเช่นนี้ ช่างน่ากระดากเสียจริง พวกนางมองใบหน้าของเจ้านาย ก็เห็นว่าคุณหนูหาได้มีกิริยาเขินอายหรือหวั่นไหวไม่ ร่างกายของเซียวเสามีกล้ามเนื้อเด่นชัด งดงามราวกับเรือนร่างของปีศาจ ทุกส่วนแฝงเร้นไปด้วยพลังที่แกร่งกร้าวและเย้ายวน หากพิจารณาโดยละเอียดจะเห็นร่องรอยเล็กๆกระจายอยู่ทั่วตัว บางจุดคือรอยแผลเป็นที่เกิดขึ้นนานแล้ว ทว่าบางรอยก็ยังใหม่ อาจเป็นเพราะงานที่ได้รับมอบหมาย ทำให้เขาต้องเสี่ยงภัยถึงเพียงนี้ เจียงหร่วนครุ่นคิด ก่อนจะได้ยินเหลียนเชี่ยวที่อยู่ข้างกายส่งเสียงกระแอมขึ้นมาติดๆกัน เจียงหร่วนจึงเงยหน้าขึ้น พันศพเข้ากับสายตาของเซียวเสาที่กำลังจ้องมองใบหน้าของนางอย่างครุ่นคิดเช่นกัน บุรุษผู้นี้มิรู้ว่าตื่นขึ้นมาตั้งแต่เมื่อใด เจียงหร่วนพันใบหน้าแดงก่ำ ผงกศีรษะให้เขาหนึ่งครั้ง แล้วเอ่ยถาม เกิดเรื่องใดขึ้น ตอนที่เดินทางกลับเมืองหลวง ข้าถูกลอบสังหาร เซียวเสาตอบเรียบๆ สายตาที่มองเจียงหร่วนช่างอ่อนโยนนัก เจียงหร่วนเสมองไปทางอื่น มือน้อยหยิบผ้าขึ้นมาบิดน้ำร้อนออกจนหมาด จากนั้นก็บรรจงเช็ดรอยเลือด ทำให้มองเห็นปากแผลได้ชัดเจนกว่าเดิม บาดแผลนั้นเป็นรอยกริดสามแฉกที่หักกลางปักแน่นอยู่ในเนื้อของเขา เซียวเสาสังเกตเห็นดวงตาของนางก็กล่าวว่า ข้าจัดการเอง จากนั้นก็ยื่นมือออกไปเพื่อดึงกริดที่หักคาออก เจียงหร่วนเอ่ยเตือนเสียงเข้ม หากท่านคิดจะตายก็ไม่มีใครห้าม แต่อย่ามาตายในห้องนอนของข้า เซียวเสาอมยิ้ม เจียงหร่วนปัดมือเขาออก จากนั้นก็ค่อยเช็ดเลือดรอบกิจที่ปักแน่นจนสะอาด หญิงสาวพินิจมองอยู่ครู่หนึ่ง พยายามหามุมที่จะดึง เมื่อได้จุดที่เหมาะสม เจียงหร่วนใช้มือจับกริดด้านหนึ่งไว้ ออกแรงที่ข้อมือเล็กน้อย แล้วดึงของมีคมชิ้นนั้นออกมาอย่างสุดกำลัง เซียวเสาเผลอหลุดเสียงคราง เจียงหร่วนรีบนำผ้าสะอาดอุดลงไปตรงปากแผล โลหิตไหลออกมา จนทำให้ผ้าเปียกชุ่มไปทั้งผืน หญิงสาวสั่งให้ไปจือไปนำน้ำสะอาดเข้ามาอีก2อ่าง บาดแผลนั้นเป็นทางยาว3รอยด้วยกัน หากจะพันผ้าแบบลวกๆคงไม่ได้ เจียงหร่วนครุ่นคิด จากนั้นก็สั่งให้เหลียนเชี่ยวไปหยิบเข็มกับด้ายมา เหลียนเชี่ยวรับคำสั่งด้วยความสงสัย คุณหนูคิดจะเย็บแผลให้ท่านอ๋องเซียวหรือเจ้าคะ ไม่เย็บไม่ได้ นางมองไปยังเซียวเสา ท่านกลัวเจ็บหรือไม่ เซียวเสาส่ายหน้า เจ็บก็ต้องทน เจียงหร่วนนำปลายเข็มไปลนเปลวเทียนรอบหนึ่ง ก่อนจะหยิบด้ายสะอาดออกมาร้อยเข้าด้วยกัน ใจของนางใช่ว่าจะไม่ลังเล ทว่าท้ายที่สุดแล้วก็ต้องลงมือทำอยู่ดี หน้าผากของเหลียนเชี่ยวมีเหงื่อเม็ดโตผุดพรายขึ้นมา เช่นเดียวกับเจียงหร่วน ส่วนในใจก็ลุ้นระทึกไม่แพ้กัน ในระหว่างที่เจียงหร่วนเย็บแผล แม้จะไม่มียาชาเข้าช่วย ทว่าเซียวเสาก็มิได้ส่งเสียงร้องแม้แต่น้อย ชายหนุ่มทำเพียงเม้มริมฝีปากกัดฟันแน่น สองตาจับจ้องเจียงหร่วน มิรู้ว่าครุ่นคิดสิ่งใด บางครั้งก็อมยิ้มน้อยๆออกมา เดิมทีไปจื่อกับเหลียนเชี่ยวยังคลางแคลงใจ คิดจะถามว่าเหตุใดท่านอ๋องเซียวที่บาดเจ็บขนาดนี้จะต้องเจาะจงมาที่เรือนของคุณหนูของพวกตนด้วย ทว่าพอได้เห็นภาพตรงหน้า ทั้งคู่ก็เก็บความคลางแคลงสงสัยไว้ในอก เอาเถิด บนโลกใบนี้จะหาสักคนที่เราไว้ใจได้ บางครั้งก็ยากนัก การที่ท่านอ๋องเลือกคุณหนูใหญ่ให้เป็นคนผู้นั้น นับว่าความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองไม่ธรรมดาเสียแล้ว ในที่สุดเจียงหร่วนก็ลงเข็มเป็นครั้งสุดท้าย นางขมวดปมด้าย แล้วโยนเข็มเล่มนั้นลงในอ่างน้ำ ก่อนจะหยิบยาผงห้ามเลือดโรยลงตรงปากแผลของเซียวเสา เทียนจูส่งผ้าขาวสะอาดให้ เจียงหร่วนก้มลงดูบาดแผลตรงอกของเซียวเสา แล้วหันมาประเมินมองผ้าขาวเส้นยาวผืนนั้นอีกรอบนึง สุดท้ายก็หันไปกล่าวกับเทียนจู เจ้าประคองท่านอ๋องขึ้นมา เทียนจูทำตามคำสั่ง จากนั้นเจียงหร่วนก็จัดการตัดเสื้อเปื้อนเลือดออกจากตัวชายหนุ่ม แล้วจัดให้เขาก้มศีรษะต่ำลงเล็กน้อย เซียวเสามีสีหน้าคาดไม่ถึง ในที่สุดก็เข้าใจ ใบหน้าคมเข้มหล่อเหลา พลันแดงเรื่อ มิรู้ว่าเพราะเขินอาย หรือด้วยเหตุใดจึงค่อยๆแดงก่ำขึ้นทุกขณะ จนชายหนุ่มต้องเสมองไปอีกด้าน เจียงหร่วนไม่ทันสังเกตสีหน้าอีกฝ่าย นางมัวแต่สาละวนกับการทำแผลให้กับเขา มือสองข้างของนางอ้อมโอบไปด้านหลังของชายหนุ่ม จัดการมัดผ้าบนแผ่นหลัง แล้วอ้อมย้อนกลับมาตรงหน้าอก การที่นางทำเช่นนี้ หากมองในระยะไกล ก็คล้ายว่าเซียวเสากำลังกอดเจียงหร่วนเอาไว้ในอ้อมอก เมื่อหญิงสาวเงยหน้าขึ้นมอง ก็เห็นเพียงปลายคางเขียวครึ้มเท่านั้น เจียงหร่วนอ้อมหลังไปมัดผ้าปมสุดท้าย เซียวเสาเม้มปากแน่น มองดูเจียงหร่วนที่อยู่ใกล้ชิดกับตนอย่างสนิทสนม กลิ่นกายของอิสตรีหอมรันจวนมาต้องนาสิก ความรู้สึกประหลาดล้ำเช่นนี้เกิดขึ้นทุกครั้ง ยามที่นางอยู่ใกล้ ในอกของชายหนุ่มให้บังเกิดความรู้สึกที่ยากจะห้ามใจ เขานึกอยากจะดึงนางเข้ามากอดรัดแนบแน่นไปกับเรือนกาย จนหญิงสาวละลายเป็นเนื้อเดียวกับร่างของตน เจียงหร่วนมัดผ้าพันแผลเสร็จเรียบร้อย ก็สั่งให้เหลียนเชี่ยวไปตุ๋นน้ำแกงไก่มาให้ชายหนุ่ม กระทั่งจัดการทุกอย่างเสร็จสรรพ เจียงหร่วนก็ทอดถอนใจอย่างโล่งอก รู้สึกว่าการเย็บและพันแผลให้เซียวเสาในครั้งนี้ ช่างเหน็ดเหนื่อยเหลือประมาณ นางนั่งลงข้างเตียง แล้วเอ่ยถาม เหตุใดท่านถึงได้บาดเจ็บเช่นนี้ได้ ขณะเดินทางกลับมา ข้าถูกลอบสังหาร บังเอิญว่าอยู่ใกล้กับที่นี่ ก็เลยแวะมา วาจาของเซียวเสาทำให้หญิงสาวทุกคนในห้องพากันค้อนขวับ แหม แวะมาเพราะใกล้เท่านั้นเองหรอกหรือ ห้องนอนของคุณหนูของพวกเราหาใช่โรงเตรียมไม่ เซียวเสาอมยิ้มบางๆ ที่จริงแล้วร่องรอยทุกอย่างของเขาย่อมมิอาจแพร่งพรายให้แก่คนนอก แต่ไม่รู้ว่าด้วยเหตุใดเขาจึงรู้สึกว่าเจียงรวนเป็นคนที่ตนไว้ใจ จึงกล้ามาพบนางในสภาพอ่อนแอที่สุดเช่นนี้ เซียวเสาเองก็ยังหาคำตอบไม่ได้ว่าเหตุใดเขาถึงกล้าทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามกับอดีต แต่ก่อนเขาเป็นคนเยือกเย็นสุขุม เรื่องความรักใคร่ระหว่างชายหญิงไม่เคยมีอยู่ในหัวเลย ชายหนุ่มเอ่ยต่อว่า มีหลายคนในเมืองหลวง ที่มีนอกมีในกับคนของหนานเจียง ทำให้ยามนี้ในเมืองหลวงมีไส้ศึกปะปนอยู่มาก เจียงหร่วนรีบยืนขึ้น เยี่ยมหน้าออกไปมองนอกหน้าต่าง แล้วดูนาฬิกาทรายด้านข้างกำแพง ตอนนี้ก็ล่วงเข้าสู่ยามสามแล้ว หญิงสาวเฝ้าดูแล จนกระทั่งเซียวเสาดื่มน้ำแกงเรียบร้อย จึงกล่าวว่า ท่านนอนที่นี่เถิด ข้าจะออกไปด้านนอก เซียวเสาเอ่ยปฏิเสธ ไม่ต้อง ข้าจะไปนอนข้างนอกเอง เจียงหร่วนมองค้อนเขาครั้งหนึ่ง ที่จวนตระกูลเจียงมีพวกสอดรู้สอดเห็น อาศัยอยู่ไม่น้อย พวกน้องๆของข้าก็ยิ่งจ้องจับผิด หากท่านคิดจะยกโทษมาให้ข้าก็ย่อมได้ แค่บอกมาตามตรง ข้าติดค้างท่านอยู่หลายครา จะเปิดโอกาสให้ท่านได้แกล้งดูสักหน เซียวเสารู้สึกขัดเขินที่ได้ยินเจียงหร่วนพูดจาเหน็บแนม จริงสิ นางเองก็มีศัตรูมากมาย เขาลืมไปได้อย่างไร เมื่อใคร่ครวญมาถึงตรงนี้ จึงมิได้ปฏิเสธนางอีก เมื่อเจียงหร่วนออกมาจากห้องนอนแล้ว เทียนจูที่นิ่งเงียบไม่พูดไม่จาอยู่เป็นนาน ก็เดินเข้ามาประสานมือคารวะ ข้าน้อยขอขอบคุณที่คุณหนูช่วยชีวิตท่านอ๋องเอาไว้ ปล ยามสามคือช่วงเวลาระหว่างตี 3ถึงตี 5เจียงหร่วนนิ่งเงียบ เทียนจูจึงกล่าวต่อไป นับจากนี้ชีวิตข้าน้อยเป็นของคุณหนู เรื่องราวในวันนี้ช่างอันตรายยิ่งนัก บางทีไปจือกับเหลียนเชี่ยวอาจจะไม่เข้าใจ ทว่าในฐานะหน่วยองครักษ์จินอีเว่ย นางย่อมตระหนักได้อย่างถ่องแท้ เจียงหร่วนกล้าเป็นศัตรูกับอำนาจมืดในเมืองหลวง โดยช่วยซ่อนตัวเซียวเสาเอาไว้ในห้องส่วนตัว และยังรักษาอาการบาดเจ็บให้ เรื่องนี้ต้องใช้ความกล้าหาญและเด็ดเดี่ยวยิ่ง เทียนจูจึงรู้สึกนับถือสตรีผู้นี้อย่างแท้จริง เช้าวันต่อมา แสงจากทิศบูรพาบ่งบอกว่ายามรุ่งอรุณกำลังมาเยือนอีกครั้ง บุรุษบนเตียงจึงรู้สึกตัวตื่น หลังจากได้พักผ่อนหนึ่งคืน กอบกับปราณภายในที่มีความกล้าแกร่ง ทำให้เซียวเสาฟื้นฟูร่างกายได้รวดเร็วกว่าคนทั่วไปนัก ยามนี้จึงไม่มีบาดแผลใดในกายที่เรียกได้ว่าสาหัส จินซานกระโจนเข้ามาทางหน้าต่างแล้วเอ่ยเรียก นายท่าน ชายหนุ่มยกมือปราม จินซานจึงเบาเสียงลงก่อนจะรายงานว่า คุณหนูใหญ่ตื่นนอนแล้ว ตอนนี้อยู่ทางด้านนอก หลังจากที่จินซานกลับออกไป เซียวเสาจึงเริ่มมองสำรวจโดยรอบ หลังจากรับตำแหน่งประมุขของหน่วยองครักษ์จินอีเว่ย ไม่ว่าภารกิจร้ายแรงเพียงใด เขาก็เคยทำมาแล้ว ใช่จะมิเคยเห็นห้องหับของอิสตรีมาก่อน แต่นี่เป็นครั้งแรกที่เขาสังเกตห้องของหญิงสาวผู้หนึ่งอย่างจริงจัง ห้องนี้ช่างแตกต่างจากห้องของสตรีคนอื่นๆ ไม่มีดอกไม้ใบหญ้าประดับประดาให้รกตา ไม่มีมุ้งครอบงดงามสำหรับหญิงสาวที่เข้าสู่วัยออกเรือนเช่นเจียงรวน นางตกแต่งห้องนอนของตนราวกับคนยากจนไร้ฐานะ เทียบกับห้องของบุรุษอย่างมั่วชง ยังจัดวางได้ประณีตงดงามกว่าเจียงหรวนมากนัก คุณหนูใหญ่ตระกูลเจียง ปกติมักชอบแต่งกายด้วยอาภรณ์สีแดงชาด มีดวงหน้าใสสะอาดงดงามเป็นเลิศ นิสัยของนางก็ควรจะร้อนแรงดุจเปลวเพลิงจึงจะถูก ทว่าตรงกันข้ามตัวตนของนางกลับมีนิสัยเรียบง่ายและสงบนิ่ง เซียวเสามองไปรอบห้อง สีที่ใช้ค่อนข้างไปทางเคร่งขรึมกว่าหญิงสาวทั่วไป เซียวเสาเองก็นิยมสีเข้มเช่นกัน แต่เขาเป็นบุรุษ ส่วนเจียงหรวนนั้นเป็นหญิงสาววัยแรกรุ่น การที่เจียงหรวนเลือกใช้สีเข้มเช่นนี้ สะท้อนถึงความลับที่ซ่อนอยู่ในก้นบึ้งของจิตใจ บนโต๊ะมีหนังสือวางอยู่เต็มไปหมด เซียวเสาหยิบมาพลิกดู พบว่าโดยมากคือกฎมณเฑียรบาลประจำราชสำนักต้าจิ่นและตำราพิชัยสงคราม หนังสือเล่มหลังถูกเปิดอ่านเสียจนยับหมดทุกหน้า เห็นได้ชัดว่าเจ้าของเปิดอ่านบ่อยครั้งนัก เซียวเสายืนนิ่งอยู่ที่เดิม ดวงตามองต่ำอย่างครุ่นคิด จากนั้นจึงก้าวออกจากห้องนอน นอกห้องนั้นเจียงหร่วนกำลังนั่งอยู่ริมหน้าต่าง มือหนึ่งเท้าคาง ขณะมองไปภายนอกอย่างเหม่อลอย เมื่อได้ยินเสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา นางก็หันหน้าไปมอง พอเห็นเซียวเสาก็เอ่ยถาม เหตุใดท่านไม่พักผ่อน ให้นานอีกสักหน่อยเล่า ตำแหน่งของเรือนรวนภายในจวนตระกูลเจียงนั้น นับว่าตั้งอยู่ค่อนข้างห่างไกลจากเรือนอื่น ยากนักที่ผู้คนภายนอกจะเข้ามาวุ่นวายได้ เจียงหร่วนมิชอบตั้งกฎระเบียบใดๆให้มากความในยามปกติ สาวใช้และบ่าวไพร่อาวุโสจึงไม่ค่อยเดินเพ่นพ่านมากนัก ยามนี้นางตื่นนอนแล้ว ทว่าบ่าวไพร่บางคนในเรือนรวนกลับยังคงนอนหลับไหล
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ